สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มากับผม มากินข้าวแลงด้วยกันครับผม ยามค่ำๆ เนี่ยแหละครับ ผัดถั่วลันเต้าครับ นั่นบ่
ต้มปลา
ต้มปลานิลครับผม
เด้อพี่น้อง
มื้อนี้มีสองอย่างครับ
กันเลยจ้า ผัดถั่วลันเต้า ถั่วลันเต้าซื้อจากสวนเลยเด้อนี่ บ่แพง
สดๆ เลยบ่
เราสวนออกมาขายเอง ถุงละ 20 บาท 60 บาท ผัดมันหอย ขอเอา
ถั่วลันเต้าในเพื่อสุขภาพ ฮ้อนๆ เลย
มันหอยก็ผูกินน้ำดอก ผัดผักซื่อ
ครับ ของสีเขียวเนี่ย กินเลยบ่ได้พี่น้อง เป่าว่ามันฮ้อนฮ้อน
มันกินกับขนมบ่ได้ใส่ช้อนกลางได้ หูได้ของบ่ใส่ นี่ก็คืออันเก่า
ครับ
สิประตูมาว่าสิตำป่น ตำบ่ทันหิวข้าว เฮ็ดป่นมื้อเช้า ซื้อบักเขือมาไว้แต่มื้อก่อนนี่ มื้อนี้ได้ปลาทูหมู่บ้านเดียวเขือ แล้วท่านพ่อก็อยู่ ยืนเลยจัดถึงพ่อกัน
เพิ่นไปโทรมื้ออื่นมันเถาะ
แจ่วบักเขือ แจ่วอันเนี่ย ซื้อแต่ปลาขามา นั่นก็นี่มันไงผัดผัก
ผักก็แซ่บ ก็เลยลืมต้มปลาพี่น้อง หางยังไง เดี๋ยวกินปลาก่อน ค่อยกินผัก มาปนกันว่าทีแรกว่าสิกินแต่ผักอย่างเดียว มันว่าต้มปลาพร้อมแล้วก็ต้องกินสองอย่าง ต้มปลาก็แซ่บ ผัดถั่วลันเตาก็แซ่บ
กินบ่ปากบ่เว้า
หิว หิว
อันยำถั่วลันเตาเด้อพี่น้อง
ก้มหน้าตากินอย่างเดียว ของมันแซ่บ
ผักก็แซ่บ ผัดผัก
เอาจานไปนั่นแหละ ไปกลางเลยครับ
ใส่กลางว่างพี่น้อง
ใช่ครับ ดูดหม่องมันๆ ก่อน คีบมัน ส่วนมากคนจะหมู่กินหรอกครับ พี่น้อง คีบมัน หม่องมันแซ่บ แต่ว่าลุงทิงฮู้ มาดูดแล้วนะ หม่องคีบมันน่ะ บ่ต้องไปหยำ ถ้าหยำก้างมันสิปัก ปักแข้ว
ถั่วลันเตานี่ลูกก็ปลูกเอา อันไหนไปเฮ็ด อัน ขั่วเกลือ ใหญ่ๆ เปลือกมันบาง มันมีแบบนึงที่เขาซื้อมาขาย อัน อ้วน
กินต้มปลาลิ้นมาทางต้มปลา กินผัดถั่วลันเตาไปทางถั่วลันเตาเลย เดี๋ยวหน่อยคือไปกินน้ำหมูเฮาเนาะ
อาหารผู้เฒ่า บ้านนี้ไข่กุ้ง ร้านได้
แซ่บเนาะ
60 บาท รวมถุงละ 20 อยู่ตลาดใกล้บ้านซื้อบ่ได้เลย กิโล 30 ยังวะ
ซื้ออยู่ตลาดเพื่อจะฮอดเฮือนนั่งแกะเหรียญก็แล้วเนาะ ฮอดเฮือนได้ผัดเลยแม่นบ่
กินผักนี่ ผักกะหล่ำ ผักนิดหน่อยที่มันหาแต่หมู เคี่ยผักออก
ยำเม็ดมันแตกปอแปะปอแปะในปาก
แก่ดิ ไม่มันแก่ ฝุ่นก็หลาย ออกนอกบ้านก็ใส่แมส PM 2.5 มันมาตัวไหน
ยามมื้อเช้าว่าแต่หมอกลงบ่แม่นเนาะ มีแต่ฝุ่น
มีแต่ฝุ่น ตกมาปีนี้ มาแต่หัวปีครับฝุ่น แต่ว่าข่าวไฟไหม้ แต่ว่าฝุ่น
ออกจากบ้านก็รักษาสุขภาพกันนะเนาะทุกคน สวมหน้ากากใส่แมส เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของ
อยู่กับผัดถั่วลันเตานี่บริหารเหงือกย่างครับ
บริหารกล้าม กล้ามซ้ายกล้ามขวาที่หนำ อันนี้ปลาถั่วลันเตาไปกินต้มปลามันก็สิแซ่บ ต้มปลาเลยเอาตัวนี้ครับ
มีอยู่คนหนึ่งสิกินเนาะ
ไหน
ด้วยนี่ อ้วน พอเขาอยาก อย่างจะไปเจียวไอ้มา เจียวไข่มากินแบบ มากินนะ
ต้มปลาน่าจะค่ำ
เอาไปเลย
เดี๋ยว
ปึ๊บ นั่น ตัวหัวโดดมาเลย
ครับ กินผัดถั่วลันเต้าแบบรสชาติแบบนึง กินต้มปลาแบบนึง ถั่วลันเต้ามันก็จืดเนาะ
นี่ก็รสพอดี
เมื่อมากินต้มปลาก็รสอีกรสนึง เข้มข้น
ปลาใส่ส้มม่วงพี่น้องเอ้ย กับข้าวแบบบ้านเฮา ต้มปลาใส่ส้มม่วงใส่ผักกะแยง ก็เดี๋ยวลองดูปลา เห็นแต่เขาถ่ายลงในคลิป ผู้ใดก็สูบปลา ผู้ใดก็จับปลาเนาะ
ปลาขอตัวใหญ่บ่
เอาไปได้ปลาในตลาดมาต้ม แซ่บครับ แซ่บ เป็นจานมันได้แล้วเนาะ
ทรงสิอิ่มๆ แล้วพี่น้อง
อิ่มก่อนก็ลาคนเดียว รอบเรื่อง
เอาล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังแซ่บๆ ก็สิเอามาพาพี่พาน้องกินคือเก่าแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ใส่กล่องไว้ครับ